สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อย V หนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปเรื่องนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่ สามสิบสี่นะกับ PVU Legacy นะ อ่าหรือ PlantVsUndead นะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกมนะ อ่า ข้อมูลเกมห้านะครับ อ่า มาดูกันนะ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับ ฤดูกาลนะ อ่า ปีและฤดูกาลนะครับ อ่ะ มาดูกัน อ่า อันนี้ใน PlantVsUndead เนี่ยหนึ่งปีเนี่ยเขาจะแบ่งหนึ่งปีในเกมนะ จะแบ่งเป็น สิบสอง วัน สิบสอง วันนะ สิบสอง วัน ตามเวลาจริงเป็นสี่ฤดูกาล ในแต่ฤดูกาลจะมีสามวัน ก็คือ สิบสอง วันจะมีสี่ฤดูกาลนะ จะเท่ากับ หนึ่งปีในเกมนะ อ่ะ ระยะเวลาพืชแต่ทุกต้น จะมีเวลาการปรับตัว attribute เนี่ย ตามฤดูกาลจะเป็นลักษณะของการทำงาน ในบางฤดูกาลเนี่ยก็จะเป็นอย่างตัวอย่างเนี่ยการ เปิดโรงงานผลิต แอล อี บวกขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ บางช่วงเนี่ยฤดูกาลอ่ะ แอล อี จะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตามที่เขาบอกนะครับ อ่ะ อย่างตามรูปนะนี่ บางฤดูกาลจะบวก สิบ บางฤดูกาลจะลบ สิบ นะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการสิ่งที่น่าสังเกตจะทำฟาร์มได้ใน ในระหว่างปีเนี่ยจะพัก สามถึงสี่ วันในแต่ละปีนะ คือ สิบสอง วันนั่นเอง เพียงพอสำหรับการประมูลที่ดิน <laughs> วนเข้าการประมูลที่ดินนะ อ่า มาดูกันนะ นี่ก็จะเป็นตารางนะ ตาราง อ่า ฤดูกาล อ่า อันไหนที่เหมาะกับการปลูกอะไรนะ การไม่ปลูกอะไรนะ มาดูกัน อ่า อันนี้ก็ฤดูกาลนะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่สนับสนุน อันนี้ไม่สนับสนุนนะ อันนี้ฤดูใบไม้ผลินะ ฤดูใบไม้ผลิก็ จะสนับสนุน Light กับ water นะ อ่า light กับ water นะ แสงกับน้ำนะ อ่า ไม่สนับสนุน อ่า ฤดูใบไม้ผลิไม่สนับสนุนมืดกับลมนะ หรือ dark กับ ไอ้นี่นี่เองนะ ไม่รู้ลมเรียกว่าอะไรนะ อ่า ฤดูร้อนนะ อ่า สนับสนุน ไฟกับปรสิต ปรสิตเนี่ย ถ้าอะไรจำไม่ได้แล้ว มันเป็นปรสิตไม่ใช่ dark นะ ไฟกับปรสิตนะ ฤดูร้อนไม่สนุก ไม่สนับสนุนน้ำกับน้ำแข็งนะ อ่า มันจะละลายนั่นเอง <laughs> ลิมุก อ่า ฤดูใบไม้ร่วงนะ อ่า ก็จะสนับสนุนลมกับไฟ สายไฟ สายฟ้านะ อ่า เขาจะเป็น ไว้ ไม่ใช่ไว้ไว้ไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่ละมั่ว ลมกับสายฟ้านะ อ่า และฤดูใบไม้ผลิเนี่ยไม่สนับสนุนโลหะกับปรสิตนะ อ่า ฤดูหนาว อ่า จะสนับสนุนชื่อเขาบอกว่า ไอ มีดแล้วก็โลหะนะ ก็สนับสนุนน้ำแข็งมืดโลหะ แต่ไม่สนับสนุนเนี่ยไม่สนับสนุนข้อมูลนี้ไม่สนับสนุนไฟ แสง light แล้วก็สายฟ้านะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมอ่ะใต้วิดีโอจะมีลิงก์สมัครอันนี้กลุ่มไทยนะ สนใจเข้าได้ตอนนี้มีห้าคนแล้ว อ่า แล้วก็เว็บ พี วี ยู นะ แล้วข้อมูลบน CoinMarketCap แล้วข้อมูลการซื้อต้องระวังเลขกระเป๋านะ ระวังให้ดีนะ ดูก่อนนะครับ อ่าอ่ะขายของกันสักเล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครการเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance สมัครหนึ่งนาที ยืนยันตัวตนสามสิบนาทีด้วยบัตรประชาชนนะนะเปิดมาประมาณห้าปีนะ ก็สนใจสมัครผ่านลิงก์ได้เลยรหัสแนะนำนะครับ โอเค โอเค อี เอ็กซ์ เนี่ยเว็บเทรดคริปโตอันดับสามของโลกรับผลตอบแทน หนึ่งถึงสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการ earn นะ รับรายชั่วโมงเลยเปิดมาประมาณแปดปีเว็บต้นน้ำนะ โอ เค เอ็กซ์ มีระบบเทรด margin ที่ดีที่สุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงต้องเทรดดูนะ ผมก็เทรดอยู่นะ อันนี้ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยสมัครใช้อีเมลนะ ไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนได้วันละสองแสน ยู เอส นะ KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำนะ เปิดมาประมาณสี่ปีมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างแต่ผมใช้ในเรื่องการเทรด margin นะ เช่นแบบ Binance เนี่ยปล่อยกู้สามเท่าเหรียญแวตนะ ถ้าเป็น KuCoin ปล่อยสิบเท่าก็มีหลายตัวปล่อยสิบเท่านะครับ Gate ดอท ไอ โอ ก็เป็นหนึ่ง ในเว็บต้นน้ำมี pool ฟาร์มเงินมากที่สุดในโลกนะ อันนี้ เค บี Coin ก็ฟาร์มได้เปิดมาเกือบสิบปี สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ Hotbit ก็จะเป็นเว็บต้นน้ำเหมือนกัน อาจจะเจอเหรียญ สิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะ มีระบบ DeFi รับผลตอบแทนสูงเปิดมาประมาณห้าปี ผมก็ฝากอยู่นี่นะ อ่า L-Bank ก็จะเป็นคล้ายๆ Hotbit นะ จะเป็นเหรียญตัวเล็กๆ ส่วนใหญ่อาจจะเจอเหรียญ สิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เปิดมาประมาณแปดปี คลิปนี้ก็ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ การลงทุนความเสี่ยงเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย